เมนูในวันนี้ที่เราจะทำนะคะ ทุกคนก็คือแกงคั่วหอยขมนั่นเองเทใส่จานให้เรียบร้อยแล้ว
ลองชิมที่พี่
น้ำอร่อย
นะเอาเฮ้ย
ไหม
กูมีผักนี้ให้มึงกิน ผักอะไรปึ๊บปึ๊บเฮ้ยปึ๊บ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 
อ๋ออ๋อ
อาหาเป็นยังไงแล้วรสชาติปริมปริม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะ ก็ในวันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นพี่มาในชุดนอนแล้วก็หน้าสดๆแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเพิ่งตื่นนอนเลย ก็เลยกะว่าเอออยากทำอาหารตอนเช้านะคะ ทุกคนซึ่งไม่ได้ทำอาหารตอนเช้าเป็นเวลาในรอบสิบปีแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยคิดว่า
เออตื่นแต่เช้าบ้างตื่นแต่เช้าบ้างเถอะ
ทำไมทุกคน อย่าตกใจหน้าสดนะขอโชว์หน้าสด ก็คือว่าเอออยากทำกับข้าวตอนเช้าให้เฟรมกินให้พวกพี่แบงค์กินอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เมนูในวันนี้ที่เราจะทำนะคะ ทุกคนก็คือแกงคั่วหอยขมนั่นเอง
จะอร่อยเหรอ
อร่อยสิฝีมือเขาอะ
โอ้ย
วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีนี่เลยหอยขมนะคะ อันนี้ก็คือพี่อะทำการลวกแล้วก็แกะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีพริกแกงมีกะทินะคะแล้วก็นี่เลยมีใบชะพู มีชะอมนะคะ ทุกคนวัตถุดิบมีเท่านี้นะคะ ทุกคนหาง่ายมากๆด้วย ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ทุกคนเราก็จะเติมกะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนที่เราจะใช้ในการทำน้ำแกงนะทุกคนนะยังไม่ต้องเติมเยอะมากนี่ ค่อยๆเติมทีละหน่อย นี่เติมไปเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนนะแล้วก็คนคนคน นี่นะคะทุกคนพอเราเคี่ยวน้ำกะทิแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะนี่ ใส่ลงไปเท่านี้ก่อนนี่ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะทุกคนนะให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย นี่ทุกคนดูมันก็จะข้นมากเลยนะคะนี่ ไหนนี่มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วพอมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแบบนี้เราก็ถึงจะเติมกะทิลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนนะเพื่อที่น้ำแกงมันจะได้ไม่ข้นเกินไปนะคะ นี่ เมนูนี้นะทุกคนทำง่ายมากๆเลยไม่มีอะไรเลยง่ายมากๆทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะทุกคนนะใครที่ชอบกินหอยขม นี่ค่ะทุกคนพอเราได้น้ำแกงแล้วนะคะเราก็จะทำการใส่หอยขมลงไปเลยนะคะทุกคนนี่พี่ก็จะใส่ให้หมดนี่เลยนะนี่ นี่ไปเลย จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะตามด้วยใบชะพูนิดนึง แล้วก็ชะอมนะคะทุกคนนะ ไปเลย ชุบนี่น่ากินมากเลยอ่ะหอมพริกแกงมากนี่ทุกคนดูสิ หอมกลิ่นชะอม นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้น้ำแกงมันน้อยไปนะพี่ก็ได้ทำการเติมน้ำกะทิใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะทุกคนนะเพื่อมันจะได้มีแบบว่ามีน้ำแกงไว้ซดหน่อยนะทุกคนนะนี่ จากนั้นนะคะทุกคนก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยว่าแบบเค็มขนาดไหนออกหวานนิดหน่อยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เลยนะคะทุกคนนี่เห็นทุกคนดูสิมันหอมมากเลยมันหอมกลิ่นชะอมนะคะส่วนตัวพี่พี่ก็จะใส่น้ำปลา ลงไป นี่ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยให้ออกหวานปลาแรมนิดนึงนะทุกคนนะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะก็เดี๋ยวหลังจากนี้พี่ก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเราก็จะทำการห่อใส่ถุงไปกินกันที่บ้านพี่แบงค์นะคะทุกคนนะไปให้พวกพี่แบงค์กินด้วยป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพี่แบงค์เลย
Two thousand years later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านพี่แบงค์แล้วนะคะนี่
โห
เทใส่จานให้เรียบร้อยแล้ว
ลองชิมสิพี่
น้ำอร่อย
นะเอาเฮ้ย
เผ็ดไหม
น้ำน้ำไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอ่ะ
เอาไม่ลองกินหอยก่อนนะ
ปกติ
อืม
เป็นคนไม่กินหอย
อ๋อเหรอแล้วเดี๋ยวนี้
กินหอยใหญ่กว่านี้
โอ้โหหอยใครอ่ะ
หอยน้ำเยอะ
โอ้โหน้ำเยอะด้วยเหรอ
แบบปริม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 
ไปเปรมด้วย
อืม
เออ
อ่า
เอออ่าลองชิมหอยดูก่อนเลยเกดลองกินดูเลย
อ่าเธอชิมให้ดูกัน เป็นไงบ้าง
เฮ้ยอร่อย
เอาจริง
อืม
ใช้ได้ไหม
ใช่เหรอ อากินอีกดิ
โห เอาแพรแกลองชิมของดูเลยดิว่าน
เฮ้ยชิมของตัวเองบ้างเด็ก
เออตัวเองไม่ชิมเลยอ่ะ
ทำแต่ไม่กล้า
ใช้ตีนทำอีกปะเนี่ย
ใจตีนทำ
ทำแต่ไม่กล้าชิม
บ้าอันนี้ทำดี
อืมทำดี
เฮ้ยไอแพรล้างแค้นหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
กุ้งแม่น้ำ
ไม่ใช่อันนี้ทำดี
อันนี้ หอยขมคลองน้ำเหรอ
อย่าเด้อ
เออ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยล้างหัวยัง
ล้างแล้ว
โอ้ยล้างหอยยังอ้วน
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเหรอ เออ
ล้างเวลาไหนบ้างบอกเข้าไป
ก่อนทำเหรอ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลย
ที่เข้าห้องน้ำ
เย้ อร่อยไหมพี่
อร่อย
เอ็มกินหอย
อ่าอ้วนมาเดี๋ยวเขาจะลองกินบ้างแกไปถือเลยเดี๋ยวเนี่ยเอง
อร่อยอร่อยหอย
ประโยกินหอยไหมลูก
ยังเด็กอยู่
อ๋อยังเด็กอยู่
อ่า
กินหอยไม่ค่อยได้
เอางี้
เออ
ด้วยความรักแด่พี่สู่น้องกูตักให้แบบใหญ่มากทีเดียว
อืม
อือหือมึงจะแดกช้อนกูดิ
ฮะ อร่อยไหม
อืมอร่อย
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนั่งกินกันถ่ายคลิปกันไปก่อน
น้ำอ่ะอร่อย
ไปไหนเหรอ
เออ นั่งกิน อะไรวะ
อืมอะไรวะ
เออ
เออ
เอามาดิ
มึงต้องกินกับข้าว
นี่ทุกคนครับผมบอกเลยว่าอร่อยมาก
โคตรแบบ
แซ่บไหม
อืม
อืม
กูอยากกินผักสด
นี่ทุกคนคือบอกเลยว่าหอยเนี่ยเอามาจากไหนแพร
แมคโครแมคโคร
เอาไม่มีมุกเลยว่ะ
อันนี้ผักอะไรวะ ผักอะไร
ชะอม
ผักชะอม
โอม
กูมีผักนี้ให้มึงกิน
ผักอะไร เฮ้ย เฮ้ย
กูมีผักอันนี้ให้มึงกินแต่ว่ากูจะคลุกให้ก่อนแล้วก็พร้อมกับ
อะไร คลุกเลย
เฮ้ยมึงรีบอ่ะ
รีบกินเลย
พร้อมกับหอยสามอัน
โอ้โหผักอันนี้มึงหิวเลย
ดูนะดูให้ดีนะครับทุกคนผักอันนี้เฮ้ยเฮ้ย
เออ อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาได้ได้ได้
เฮ้ย
โอ้โห
โอเคครับคนดูก็
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มันกินทั้งทั้งทั้งใบได้เลยเหรอ
ได้เลยกินได้เลยก็อันนี้
อือ
ใบผงชูรสเหรอ
เป็นใบผงชูรสนะครับเดี๋ยวพี่จะแยกๆให้น้องๆ
ใบผงชูรสทุกคน
ใบผงชูรส
ดู
เยส
นี่นะครับเป็นใบผงชูรสชัดเจน ก็แม่พี่ไปขอกรมสาธารณสุขไว้ปลูกเพื่อ
เออ
ให้คุณยายกินเพื่อเป็นยา
อ่าได้
อืม
อ่ะแล้วผมกินไม่เป็นไรเหรอ
เป็นตาย
โอ้ย อ๋ออ๋อ
อาหาเป็นยังไงแล้วรสชาติ
อืม
เออกูก็อยากรู้เหมือนกันนะเฟรม
มันก็เป็นผักทั่วไปนะ
อืมก็ผักเข้าไปปกติ
ไม่เฝื่อนแม่เลยเลย
ไม่มีรสชาติเลยเหรอ
อืมก็ผักอ่ะรสชาติผักอืม
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
เอาไปนะ
อะไรบ้างจริงๆ
เอ้ย เออมันก็ได้อยู่ อะไร
เขาเรียกไอ้นี่เขาเรียกอาหารเพื่อสุขภาพและความบันเทิง
เรียกอะไร อืม
บันเทิงเลย
กินอีกได้ไหมอ๋อ
เอ้ยติดใจ
อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมสอยให้หมดเลย
อะไรวะเอาแต่คอแห้ง
เอ้ยเอาเอาจริงถ้าแม่เฮียยักษ์มีเยอะ
โอ้ยไม่พยักมีเหรอ
มึงรู้จักแม่ยักษ์ไหม
อ๋ออย่าหยุดเอออะไรนะ
เออ
อย่างอย่างนี้จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากเลยคือเหมาะสำหรับกินหลายคนแบบว่าเหมาะสำหรับไปกินที่เราจะไปออกเรือกันแต่วันนี้พี่ยักษ์เขาเบี้ยวเขาไปไหนพี่ชาย
จริง ใช่ เฮ้ยอันนี้มันก็แอบใส่มาด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นผักผักขมปกติ
ก็อันนี้บอกคนดูก่อนครับว่าที่พูดมาเมื่อกี้พูดเล่นนะครับมันเป็นใบปลอมนะครับ
อืม กลืนไปแล้ว
อ้าวต้นปลอมต้นใบไม้ปลอมเออจำลองไงก็ที่แม่กลัวมาไอโชว์บนหิ้งพระ
อ้าวเหรอ
มึงเอาใบนี้โชว์หิ้งพระ
ใช่แม่กูชอบแม่กูบูชา ไอ้เหี้ยก็ถึงว่ามันมันมันเป็นแบบกึกกึกกักกักเหมือนมันเป็นพลาสติก
ตายหาเลย
กรอบเลยเฟรมกดกลับเข้าไป
กรอบเลยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถามว่าเมนูนี้อร่อยมากเลยก็เป็นงบประหยัดอีกงบหนึ่งคือถามว่ายังมีอีกหม้อนะยังไม่หมดยังได้อีก
หมดเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
อันนี้หมดเท่าไหร่แพร
ซื้อหอยมาร้อยสี่สิบเอง
ทุนอาทุนประมาณสองร้อย
หอย
สองสามร้อยไม่เกินสาม
บาทกินทั้งครอบ
ไม่เกินสามร้อย
ร้อยอ่ะ
ไม่เกินสามร้อยกินทั้งครอบครัว
ใช่
ถือว่าใช้ได้
อันนี้คือยังมีอีกนะอันนี้แบ่งแบ่งบ้านข้างๆแบ่งที่ป้อมยามแล้วก็เอาเนี่ยกะว่าเอามาเนี่ยแล้วจะไปทะเลพี่ยักษ์ไม่มา
อันนี้
อันนี้อะไร
คือผัดเผ็ดหนังหมา
เฮ้ย
กินดูไม่ใช่หนังหมาธรรมดาเป็นหนังหมาในที่วัดตะโก
บอกว่า
ว่าเขาปล่อยหมามาเขาบอกว่ามันตายแล้วลูกมันแบบว่ามันร้อนแดดอ่ะ
อ๋อรสชาติ
เขาก็เลยบอกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เออกินนะ
แล้วก็ไม่อยากให้เอาไปนู่นนั่นก็เลยเอามาให้คนกิน
ได้เหรอ เอา
อ๋อไอสัตว์หอย
เอ้ยมันกินแล้วหอนไว้อีกนะ
อ่าลองชิมเข้าไปหนังหมาอร่อยมาก
อืม
อันนี้ไม่ใช่หนังหมาธรรมดาเป็นหนังหมาขี้เลื้อนนะขี้เลื้อนนะ
เออ
ที่ตัวคล้ายๆไฮยีน่านะแล้วก็แบบว่าเป็นตัวหัวโกนด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยตายแล้ว
อันนี้คือหนังหมาไฮยีน่าวัดนะ
เอาเรื่องหยอกโคตรอะเสียดายไอ้ใบนั้นว่ะไม่เอาดีกว่า
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยได้อยู่
อ่าอันนี้เป็น
อะไรอีกอะอันนี้เมนูอีกอะ
ผัดผงกะหรี่ปลาหมึกเน่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
เป็นปลาหมึกจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนหลังบ้านอ่ะมึงลองชิมดู
อ้าวใช่เหรอ อร่อยมากเลยเด็
ใช่
แกอเมซอนหลังบ้านเลยนะ
ใช่ปลาหมึกนี้ก็มาจากหลังบ้าน
หลังบ้าน
อืม
เหมือนกัน กูก็ไม่รู้ว่ามันมาเกิดได้ยังไงอ่ะ
อืมอ้าวขอสัมภาษณ์หน่อย
ได้
กุ้งวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสัตว์โคตรขาวเลย
เนื้อแน่นจัดเพราะมันสดใช่
เนื้อแน่นจริงแต่ขาว
แต่แม่ง คาวจัด
เออละ
กลิ่นคลองน้ำแบบมาเต็มอ่ะเออ
เอาจัด
แบบงงจัดไอ้เหี้ย
เอาง่ายๆเลยเดี๋ยวเราทำให้อีกใครอยากให้ทำให้อีกบวกหนึ่งมาให้พี่แบงค์
เออ
พอเถอะ
ทำให้บ้าง
ได้เอางี้เดี๋ยวเราทำทำคลิปแกล้งไอ้ยักษ์มา
หาหาอะไรหาเมนูอะไร เออ
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกยักษ์
เออ
เออแกชอบใช้ตีนทำกับข้าวให้เรากินอ่ะ
โอ้โหไอ้โคตรเหี้ยเลย
เออ ปลาหมึกยักษ์จากลุ่มแม่น้ำอเมซอนหลังบ้าน
ได้แล้วเขากินให้หมดเลยแล้วไม่ต้องบอกเขาอะคือเรื่องนี้เราจะไม่บอก
ใช่ ไม่ต้องไปเอาที่ไหนเอาหลังบ้านแล้วนี่แหละสถุนที่สุดแล้ว ไม่มีที่ไหนเน่าเท่าที่นี่
เออ
น้ำโคตรดำ
แค่เดินลงไปกลิ่นยังขี้กูบอกเลยเฮีย เหม็นจัด
ก็ตามนั้น จัดไปเลยโอเคก็สำหรับใครที่ชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามใครอย่าลืมติดตามช่อง Panraprae ช่องพี่แบงค์แล้วก็ช่องเกตตี้ดาด้วยนะครับผมทุกคนก็สำหรับนี้ไปละจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมแอปเล่นเกมด้วยเฮ้เออช่องพี่กลับมาลงคลิปแล้วนะทุกคนอย่าลืมติดตามช่องพี่ด้วย
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.